ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกประสงค์ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ในฐานะที่ทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง โดยมีวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิ รายงานการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของหน่วยงานและโครงการต่างๆ ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงตั้งมูลนิธิส่งเสริมผลผลิตชาวเขาไทยในพระอุปถัมภ์ขึ้น เพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และเพิ่มรายได้ให้แก่ชาวเขา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ตามลำดับ อันเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจน ปัญหายาเสพติด และการทำลายสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังดำเนินงานให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆได้แก่ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐอิสลามอัฟกานิสถาน และสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพละศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพละศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เขตดุสิต กรุงเทพมหานครโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สองพันสี่สิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่ง ความว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าสถาบันการพละศึกษาได้พัฒนากิจการทุกๆด้านให้เจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จทั้งนี้นับเป็นแบบอย่างอันดี ให้บัณฑิตทุกคนได้เห็นว่าไม่มีสิ่งใดเกินความภาคเพียรของมนุษย์ไปได้ เมื่อคนเราประกอบกิจการงานอย่างเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ ด้วยความอุตสาหะ มุ่งมั่นและภาคเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ก็ย่อมจะบรรลุถึงความสำเร็จได้ในที่สุด แต่นอกจากความภาคเพียรพยายามดังที่กล่าวมาแล้ว ยังมีคุณสมบัติที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนนำไปสู่ความสำเร็จ ได้แก่ ความรอบคอบระมัดระวัง กล่าวคือ บุคคลจะต้องประกอบกิจการงานทุกอย่างโดยใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน รอบคอบอยู่เสมอและไม่ตั้งอยู่ในความประมาท เพราะความประมาทเป็นเหตุให้งานที่ทำผิดพลาดล้มเหลวได้ จึงขอให้บัณฑิตทุกคนฝึกอบรมตนเอง ให้มีความภาคเพียรพยายามและรอบคอบระมัดระวัง พัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อม ทั้งทางร่างกายจิตใจและสติปัญญา ตลอดจนปรับปรุงพัฒนากิจการงานของตนให้ก้าวหน้า โดยไม่หยุดยั้งอีกทั้งต้องมีคุณธรรมจริยธรรมกำกับจิตใจ หากทำได้ดังนี้ แต่ละคนย่อมประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า สามารถรับภาระหน้าที่อันสำคัญในการออกไปเป็นผู้นำ ด้านการพัฒนาสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตของคนในชาติ เพื่อให้บ้านเมืองของเรามีทรัพยากรบุคคลที่มีสุขอนามัยดีและแข็งแรง สามารถพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคงยั่งยืนสืบไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับประทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คนมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับประทานปริญญาบัตร รวมจำนวน เจ็ดร้อยสี่ คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ท่านทั้งหลายต่างสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาต่างๆ ระดับอุดมศึกษาและรับปริญญาบัตรเป็นบัณฑิตแล้ว ถือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางวิชาการเป็นอย่างดี สามารถนำไปประกอบอาชีพการงานเพื่อความเจริญมั่นคงในชีวิตได้ แต่ในปัจจุบันวิทยาการความรู้ต่างๆมีการพัฒนาความก้าวหน้าไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ท่านจึงจำเป็นต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง เพื่อความก้าวทันวิทยาการใหม่ๆ ความเปลี่ยนแปลงในสังคม ตลอดจนวิวัฒนาการของโลก อันจะช่วยเสริมสร้างให้การปฏิบัติงานต่างๆ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และบรรลุจุดมุ่งหมายสูงสุดได้ ดังนั้นขอให้ทุกคนตั้งใจขวนขวายศึกษาค้นคว้าให้กว้างขวางและลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่าได้หยุดนิ่ง หากแต่จะต้องเพิ่มเสริมให้เจริญงอกงามในตนยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อแต่ละคนจะได้ถึงพร้อมด้วยทั้งวิชาความรู้และสติปัญญาอยู่โดยตลอด ซึ่งจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้การดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพการงาน ประสบความสำเร็จดีงาม เป็นประโยชน์สุข เป็นความเจริญก้าวหน้ามั่นคงแก่ตน ครอบครัว สังคม ตลอดถึงชาติบ้านเมืองต่อไป พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ที่ศาลาสิริราชร้อยปี โรงพยาบาลสิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร วันนี้ตลอดทั้งวันมีบุคคลสำคัญ คณะบุคคล ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนำพานพุ่มดอกไม้ แจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมร่วมลงนามถวายพระพร ขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อาทิ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี คณะผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลฉลอง จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาล พลตรีบรรณวัฒน์มามาโกมล เจ้ากรมสวัสดิการทหารบก พร้อมข้าราชการระดับสูง และคณะแม่บ้านกรมสวัสดิการทหารบก และคณะครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาล จังหวัดพิจิตรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ณวัดถ้ำคะนอง อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตร นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตร และคณะสงฆ์จัดขึ้นเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการประชาชนและเยาวชน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และดำเนินชีวิตโดยใช้หลักธรรมคำสอนทางศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ วันนี้ณโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี โปรดให้นางผานิชมีสุนทร รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ไปเป็นประธานในพิธีประกาศผลการประกวดผลงานจังหวัดและชมรม To Be Number One ระดับภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One ตามแนวพระดำริและเพื่อกระตุ้นการดำเนินงานของจังหวัดและชมรม To Be Number One ทั่วประเทศ ให้เข้าร่วมนำเสนอผลงาน แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนสร้างกระแสนิยม และพัฒนาเครือข่ายที่เอื้อต่อการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมทั้งส่งเสริม รวมทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจ โดยทั้ง สิบสี่ จังหวัดในภาคใต้ เสนอผลงานประเภทต่างๆเข้าร่วมประกวด จังหวัดที่ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน ประเภทจังหวัด To Be Number One ได้แก่ จังหวัดภูเก็ต ประเภทชมรมมีชมรมต่างๆที่ได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน มีดังนี้ ชมรมในชุมชนภูมิภาค ได้แก่ชุมชนลิพรเขาล้าน จังหวัดภูเก็ต ชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช และโรงเรียนทุ่งโพวิทยาจังหวัดพังงา ระดับอาชีวศึกษาอุดมศึกษา ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคพังงา และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และชมรมในสถานประกอบการได้แก่ บริษัท พี เจ สามเจ็ด พาราวุธ จำกัด จังหวัดยะลา ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้นการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ